ครับผมกราบสวัสดียามแลงพี่น้องเด้อ มื้อนี้ออกมาเร็วครับ ย่างเล่นย่างหัวย่างเบิ่ง นะ มา หาเย็นพี่น้อง มีตุ่มแกลลอน ผมใส่ไปเลยแหละบางส่วน นะตุ่มแกลลอนมีอยู่3ตุ่มตะข่ายมีอยู่4นะครับรวม7อันนะครับนี่มื้อนี้เนี่ย มื้อนี้เป็นหมกหอยครับ หมกหอยผสมไข่เป็ดและไข่ไก่ นะครับ ไม้นี่ว่าได้มา ด้นแล้วครับเพราะว่าเพิ่นสมที่นะครับก็เลยไปเด็กเขามา ลงมาก็โอ้ เป็นตาน่ะใส่กบแต่เบิ่ง <laughs> เป็นล้านเป็นล้านเป็นล้านไปเลยครับเบิ่งโอ้หย่อนแสงเลยพี่น้อง <laughs> เป็นตาน่ะมาใส่เบ็ดกบอยู่ เดี๋ยวมื้อนี้ใส่เย็นนะครับนะ ผมก็ใส่ไปแหละบางส่วนนะครับนะ แต่คงใบใส่ให้พี่น้องเบิ่งหรอกเดี๋ยวมื้อเสาร์จังมายามเหมือนกันพี่น้องนะมันลุ้นน้ำกัน ครับเพราะว่ามันหกมันด้วยเนี่ยเล็กน้อย กล่องตั้งยากนะครับมันหกต่อไป นะโอเคครับมือสอดจังมายามน้ำกันครับพี่น้องนะ สีไม้บ่มือสอดมาเหมือนกัน ครับผมกราบสวัสดีกันยามสอดเลยพี่น้องเด้อ นะ ว่านผมก็ใส่ถุงไว้เนาะ นะเดี๋ยวเสาร์นี้เข้ามากูกันเป็นไง ว่าจะใส่ไว้ต่อกับย่านหายครับนะ ใส่ไว้จัก2 คืนก็ยังดี นะเบื้องหลังแหลกกันพี่น้องอันนี้น่าจะเป็นกลุ่มแกลลอน ไม้ ปลาพักบัวข้างทางตัวนี้ คือมันเนาะปูเอ้ย เอ้า มาแล้วครับพี่น้องแต้มแรงมาเลย หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มพี่น้อง ไป อ๋อ มาแล้วครับแต้มแรกพี่น้อง สวยๆใส่หน่อย เนี่ยมาหอยครับ ไปเบื้องหลังต่อไปพี่น้อง อ่ะมาต่อไปใกล้ๆกัน ปากโคกคุณแหละ อ่ะ เดี๋ยวนี้ใส่ใบไม่ค่อยได้ครับหาย คนซอยย่ามคนซอยกู่ไร <laughs> แต่ก็มีเจ้าที่ครับ เจ้าที่ลงเล่นทุกมือเลย เออ ห้อยเจ้าที่ลง อ่ะ เป็นไงดังนี่ ดังนี่ ตุ่มตะไคร้เอา ตุ่มตลาดเนาะ นี่ครับปูเอ้ย มาอีกแต้มแล้วพี่น้องนี่ นี่ อีกแต้มนึงสวยๆครับ อ่ะ สองแต้มติดแล้วพี่น้องเลย ไอ้ยางกันต่อนี่ งาม อ่ะมาต่อไปพี่น้องห่างทางคือเก่าครับ นะ นี่ตรงหน้าเป็น นี่ไม้ใส่เกียร์เนาะ โอ้ย บ่ได้กินกาแฟ ออกมาให้ได้กินกาแฟไปลอง เอา หลังต่อไป มีแต่มีตัวปะ มานะครับ มาเปื่อ โอ้ หลังนี่เงียบครับพี่น้อง โอ้ย เปล่าครับ ยางเลยจุ่มเจ้าของพี่น้อง โอ้ นี่ ไม้หกแบบนี้ นี่ยังขาวๆ โอ้ อ่ะ ตุ่มแกลลอนครับ ลุ้นกันพี่น้อง โอ้บ่มานกับแกลลอนมือนี้ เงียบเลยครับ ไม้นี่อีกหลังหนึ่งวะ อีกหลังหนึ่งอยู่คุณครับ โอ้เอาตุ่มละโตพอนะ โอ้หลายนะ เดี๋ยวสองแต้มไหมพี่น้อง ได้ละ ที่เป็นไม้ตามหกนี่ อ่ะมันหมาเลยปูได้ เอ้ามาพี่น้องเลย ตอนนี้มีแต้มครับนั่นเห็นไหม นี่ มันอยู่ที่ไม้ นะ เอียนนี่ ไม้ดีๆไม้งามๆดีพอผาดครับ นะดูหรอก สวย มา ไม้ต่อไป เสียนหน่อย ตีเบ็ด จะสอบกันหน่อย ได้วะเนาะ อ่ะ ไอ้เบิ่ง ไม้เย็นเอา โอ้โห ไม้นี่ตามขาดวะล่ะ ไม้นี่ความคาดหวังสูง อ่ะ โอ้ย บ่เข้าพี่น้อง บ่มีเลย บ่เหยื่อบักอย่างหลายพี่น้อง บ่เข้า บ่เข้า อ่ะ อีกหลังหนึ่งปลากกพี่น้องนี่ นี่ หมายงามงาม ใส่เหยื่อบักหอย เหยื่อบักหอยกับไข่ ไข่เป็ดไข่ไก่เมื่อวานสองอันเลย <laughs> ไข่แม่บ้าน ครับ โอ้ ได้สามตัวเอง บ่คุ้มค่าไข่เป็ดเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะ อันนี้แกลลอนครับ แกลลอน แกลลอน คือบอกกู เอาใหม่ผมมีตัวนี้นะ บ่เข้าพี่น้องเอ้ย ไปตามมีบ่มี บ่เข้าเลย บ่มีเสียงพี่น้องเลยนี่ เออ นะพี่น้อง มีผลงานมาฝากสองตัว กับแกลลอนอีกตัวหนึ่ง ไหนล่ะ นี่ อ่ะ บ่ค่อยมานะมื้อนี้ ดู ที่จะบ่อยไปเลยนะ ดูใส่เดือนมาเลยพี่น้องเอ้ย ไปละ หน่อยอยู่ครับ สอง นะ แต้ม สามพี่น้อง เออ อันนี้ก็พอได้กินอยู่ อ่ะ ครับพี่น้อง วันนี้เลยสามแต้มครับ อ่ะ เดี๋ยวมาแก้มือใหม่ ไปเอาเหยื่อไส้เดือนก่อนนะครับ อ่ะ ครับ โอเคครับ วันนี้บ่ค่อยมาปานใดพี่น้อง ได้สามตัวเองนะ คลิปนี้มื้อนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะพี่น้องนะ ครับ ได้มีสูตรหยังเด็ดๆ มันๆ กะบอกผมได้ก็ได้ ดักเอียน ดักปลาไหลนะครับ ก็ใส่บักหอย บักหอยบ่ค่อยมาปานใด สูตรที่จะบ่อยไปเลยครับ นะ โอเคครับ คลิปนี้มื้อนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม